ทำอะไรให้ทำก่อน เราก็จะ ทานเราหนีพอเยอะปุ๊บมันจะเบียดราคาดั้มราคาทำให้เราอยู่ไม่ได้เราก็ไม่ทำคิดใหม่ไปเรื่อย จังหวะมันดีมันก็เลยได้แม่ก็โทรไปบอกลงได้ยัง เทลงหรือยัง เราก็บอกว่ายังคุยกันไม่รู้เรื่องยังไม่ได้คุยกัน แม่บ้านก็บอกดั้มเลยแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องไปเอาคืนหรอกตังค์ ทีนี้มีพี่เขยเฮียสมนึกเฮียอุโชติออกมา เขาบอกพี่มาธุระอะไรบอกผมจะเอา22จานมาคืนเพราะมันยกไม่ขึ้น แกบอกมันยกขึ้นนะไปดูระบบรถใหม่ ว่าไฮดรอลิกอะไรเราเป็นอะไรหรือเปล่าไปให้ช่างตรวจเช็คดู อย่ามาเสียเวลา ตรงนี้เลย กลับไปแล้วสักวันหนึ่งจะรู้ว่ามันทำงานยัง ไม่ใช้เลยปีหนึ่ง <laughs> ปีหนึ่งเต็มๆเลยไม่ใช้ ต่อจากนั้นมาอีกปีหนึ่งก็มีลูกน้อง เฮียสมนึกขึ้นมา เหมือนมาจะมาประกบ ค่อยๆมาคุยมาเหมือนสายสัมพันธ์นะก็ เครื่องมือมันต้องมี เลยเราก็ตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ เครื่องมือตัวไหนที่ผมจะต้องใช้เอาขึ้นมาเลย แต่มีคำว่าแต่ สตังค์ไม่จ่าย สตังค์ไม่จ่าย ให้ใช้ได้ก่อนถึงจ่าย ทีนี้พอเราพูดอย่างนั้นปุ๊บ เฮียสมนึกก็ขึ้นมาว่าพี่จะเอาจริงหรือเปล่า เรื่องความรู้อะไรต่างๆเฮียสมนึกก็ทั้งเครื่องมือทั้งแปล ผมนี่จบป.4 ไม่รู้เรื่องอะไรเลยภาษาอังกฤษไม่กระดิกสักตัวเลย ABC นี่ไม่จบครับ นะครับไม่ได้เลยแต่มีอาจารย์ เป็นคนฝรั่ง มันก็น่าคิดนะ สำหรับชาวไร่ที่จะ ใช้เครื่องมือเราหรือ ทำตามเรา ขนาดพูดกันไม่รู้เรื่องเรายังทำได้ อันนี้ไม่ได้คุยนะก็คือ เราให้ความสำคัญหรือให้ความสนใจตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจดีแล้วตั้งใจทำแล้ว ผมเชื่อทุกอย่างมันต้องสำเร็จ นะอย่างทุกวันที่มองเห็นตอนนี้ก็มีรถไถ15 คัน นะครับ15 คันก่อนที่จะมี15 คันเนี่ยเครื่องมือส่งมาชุดหนึ่งก่อน แล้วก็ เราก็ปลูกพอชาวไร่เนี่ยเริ่มเห็นว่าเราปลูกได้ งานก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางปีผมซื้อรถไถถึง4 คันนะ ซื้อนี่ไม่เคยไปดูเลยซื้อจากมนชัยแทรกเตอร์เนี่ยมีที่เดียวเลยเห็นไหมรถผมเนี่ย มนชัยแทรกเตอร์อยู่อยุธยานะครับวัดว่าตรงข้ามมา ไออุตสาหกรรมอะไรไฮเทคนั่นแหละตรงนั้นแหละนะครับ ก็ซื้อจนไม่ต้องไปแล้วสั่งแล้วมาเลย เชื่อใจกันขนาดนั้น แล้วก็ตอนท้ายๆนี่ แกมาซื้อที่อยู่ที่ซับน้อย เมื่อวันที่8เดือนที่แล้วเนี่ยเฮียสมนึกกับน้องเชอรี่เนี่ยเอาบินไปสาธิตให้ ผมทำให้เขา โดนนะครับ ทำให้เขาอยู่อย่างเงี้ยมาทุกปีทุกปีโดยที่เจ้าของเนี่ยไม่มาเลย เราทำเหลือเท่าไหร่ก็ไปให้แก เหลือเท่าไหร่ก็ไปให้แก รายจ่าย เท่าไหร่ จดไว้ เหลือเท่าไหร่เอาไปให้เขา ก็เชื่อใจกันจนขนาดนี้ อันนี้คือความซื่อสัตย์ของเราคือพูดจริงทำจริงอะไรจริงเราต้องว่าไป นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความ ยังไงล่ะความซื่อสัตย์ ของเราเนี่ยต้องได้นะ อันนี้เดี๋ยวพูดตรงนี้ไปเลยฝากไปเลยเพื่อนชาวไร่หรือผู้รับเหมา คือศีล5ข้อเนี่ยเอาข้อเดียว ข้อที่4ครับห้ามมุสา ไม่โกหกเจ้าของไม่โกหกชาวไร่ทุกอย่างจะสำเร็จหมดผมใช้มาแบบนี้ นะทุกอย่างจบ นะ รถไถที่เห็นนี่ก็คือจะมีหลายรุ่นมาก มี77 7610 7810แล้วก็กระโดดไป7840แล้วก็ TS 135A นะที่ใช้อยู่6สูบเรามีกี่คันวะเนี่ย7คันหรือ8คันวะ ทั้งหมดมี15คันก็แล้วกันนะ15คันรถไถที่ใช้อยู่นะครับใช้อยู่15คันนะเราจะทำงาน ชุดเตรียมดินหนึ่งชุดเลยแล้วก็ปลูกก็ปลูกตัดพันธุ์ก็ตัดพันธุ์ที่เราทำอยู่แล้วก็เข็นพันธุ์โดยใช้เทรลเลอร์แบบนู้นนะชาวไร่ดูเลยผมก็จะตัดคอกลงแล้วก็สูงจากพื้นดินจากพื้นคอกพื้นตัวถัง50 เซนแล้วก็ทำเป็นเสาล้มลุกเหมือนเราเข็นอ้อยลำเข้าโรงงาน นะครับอันนี้มันจะสะดวกคือมันทุบไปปุ๊บแต่ละแปลงเราไม่ต้องไปดั้มลงอ้อยไปทับกันเอาลงเครื่องเข้าเครื่องปลูกมันจะง่ายและมันจะเร็วเหลือไม่ต้องไปขนย้ายอันนี้ที่เราทำอยู่แล้วมันจะเร็ว นะครับมันจะเร็วมากๆเลยนะครับแล้วตาอ้อยเราก็จะไม่เสีย คือเวลาเราดั้มลงเนี่ยข้างรถหรือพื้นรถเนี่ยตาเราเสียหมด นะครับอันนี้เราก็จะอ้อยเราพันอ้อยเราจะไม่ช้ำที่เราทำมาคือทำแบบนี้นะที่เราปฏิบัติที่ทำมาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด คือเข็นพัน เทรลเลอร์ผมจะมี3ตัวสลับกัน ตอนหลังๆเนี่ยมีหลายเบอร์ก็เริ่มยุ่งยังไง ตอนหนึ่งปลูกไปแล้วไม่หมดเหลือแต่อีกเจ้าหนึ่งเจ้า108รวมกันไม่ได้ บางทีก็ต้องมาคีบลงที่บ้าน นะครับมันจะยุ่งหน่อยแต่ถ้าเป็นเบอร์เดียวกันไม่ยุ่งเพราะปลูกต่อเนื่องได้เลย ถ้าข้ามเบอร์ก็ จะยุ่งยากนิดนึงนะครับที่เราทำมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วปลูกหลักๆอยู่เลยเนี่ยเราจะปลูกยืนอยู่ใน2คัน เครื่องปลูกน่าจะ5ตัวหรือเปล่า5ตัวเนาะให้จะปีก3ปลูกต้นกล้าอีก1นะครับอันนั้นเอาไว้ใช้ สำหรับทำพันธุ์โดยตรงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะดูนะอันนี้ใช้ง่าย แต่ชาวไร่ ที่ยังไม่ได้ซื้อรถไถ อย่าไปกลัวระบบไฟฟ้า ถ้าท่านกลัวท่านจะไม่ได้ใช้แล้วต่อไปจะไม่มีแล้วรุ่นนี้ หมด7840ก็เริ่มหมดแล้วได้ข่าวว่าราคาเริ่มขึ้น นะครับ รถไถ ถ้าเราเจอช่างที่ เข้าใจและซ่อมเป็น7840 24x24 เนี่ยถือว่าดีมาก นะครับคลัตช์เขาเนี่ยจะเป็นระบบแช่น้ำมัน เป็นแผ่นเหมือนแผ่นเบรกแผ่น limited ตัวนี้จะทนมาก ผมคาดว่า10 ปีไม่น่าเสีย อย่างเฮียทรงเรื่องนี้เพิ่งเปลี่ยนไป ก็ มันน่าจะหลายตังค์นะหลายหลายหมื่นอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นแผ่นแห้งคลัตช์ธรรมดาเราเนี่ย ก็จะ 4,000 กว่าบาท 4,500 แต่ผมเนี่ยตอนนี้ ใช้แผ่นอัด แล้วก็เสริมเขาเรียกว่าแผ่นถ่านเข้าไป ถ่านหินเข้าไป3ก้อน3จุด ในผ้า ในแผ่นเดียวกัน ก็จะทนขึ้น 2,000 กว่าบาทเอง 2,200 2,400 นะครับ ทนนะครับคลัตช์รถไถเนี่ย ชาวไร่อย่าไปคิดว่าคลัตช์แข็งแล้วจับดีนะไม่ใช่นะครับ คลัตช์ที่จะจับดีโดยเฉพาะรถ four wheel เนี่ยคือหนึ่งหน้าไฟวินต้องเรียบหน้าซุ้มคลัตช์ต้องเรียบ จังหวะกด แผ่นคลัตช์เนี่ยหัวดีเบสเนี่ยจะข้างละประมาณสัก มิลครึ่ง สองข้างก็เป็น3 มิล เราตั้งกดไว้อย่าให้ถึง3 มิล2 มิลครึ่ง ตั้งซุ้มคลัตช์มันจะมีแผ่นรองใช่ไหมครับซุ้มคลัตช์กับไฟวินพอเราอัดไปปุ๊บ2 มิลครึ่งพอแผ่นคลัตช์เรายุบไป2 มิลครึ่งมันจะลื่นเลยแล้วหน้าไฟวินเราจะไม่เสีย บางคนเนี่ยกดเต็มที่เลย กด3 มิล5 มิลบางที5 มิลก็มีแล้วมันจะทำให้คลัตช์เราแข็ง พอคลัตช์แข็งปุ๊บตีนผีลูกปืนเราจะเสียเร็ว อันนี้สำคัญนะอันนี้บอกไปเลยครับเทคนิค ถ้าหน้าไฟวินเรียบไม่มีลื่น อย่าไปเชื่อใครว่าตั้งคลัตช์อ่อนแล้วมันลื่นไม่ใช่นะครับ ของผมไม่เหยียบอยู่ได้เลยทุกคันอ่อนหมดแล้วออกล้อฟรีหน้ายกทุกคัน นะอันนี้ฝากไว้เลยเนี่ยอันนี้บอกไปเลยครับเทคนิคนะถ้าใครทำไม่ได้เข็นรถมาจะทำให้ฟรี นะครับ3 ชั่วโมงเสร็จ ตัดท่อนคาร์7810เนี่ยรถรุ่นเนี้ย3 ชั่วโมงเสร็จเลยครับเร็วมาก นะครับ อันนี้คือการซ่อมบำรุงเนี่ยถ้าเป็นรถรุ่นนี้เราจะซ่อมเองทั้งหมดถ้าเป็นไฟฟ้า 7840 TS เราก็ ช่างมนชัยมานะครับที่เราทำนะครับ แล้วก็ของเราที่ทำอยู่ ripper 4 22 จาน1หรือ2และแต่ความเหมาะสมแล้วก็ปลูกยืนอยู่เลย2คันวันนึงก็ปลูกได้ประมาณ20ไร่สบายๆนะที่เราทำงานอยู่ทำแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเฮียสมนึกมีอะไรเสริมนะ
ครับก็ วันนี้ก็มาถึงที่บ้านนะครับ ก็ถือว่าอันนี้คือบ้านชาวไร่ตัวจริง ก็ลองมองไปซ้ายมือขวามือ ก็บอกก่อนว่านี่ไม่ได้จัดนะ เขาวางอย่างนี้อยู่แล้วโดยปกติ ดูเครื่องไม้เครื่องมือด้านหลังเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมใช้งาน นะนี่คือความพร้อมเราต้องพร้อมใช้งานหมายความว่าอะไร พอนาฬิกาตีเป้ง ชกได้เลย นะก็คือทุกอย่างซ่อมเสร็จหมดแล้วทุกเรื่อง เป็นระเบียบพร้อมที่จะทำงานได้ ดังนั้นการทำงานที่จะได้มีประสิทธิภาพหรือมีคุณภาพ เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอก นะครับดังนั้นก็ อยากจะให้การจัดรูปแบบ นะความพร้อมของการทำงานนะเพื่อให้ได้อะไรครับให้ได้ประสิทธิภาพให้ได้คุณภาพนะครับเพราะว่าเวลามันมีน้อย เรียกว่าในงานรับเหมาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ผู้รับเหมาที่ทำแล้วเหลือเนี่ยก็คือนี่แหละก็คือความพร้อม บางทีเราไม่พร้อมเนี่ยรถไถ3 5 3 คัน 4 คัน 5 คัน ripper รถไถเสียซะแล้วไอ้ 4-5 คันกลับบ้านหมดเลย เพราะอะไร ripper เสีย คันอื่นเลยทำอะไรไม่ได้เลยปลูกก็ไปแล้วอะไรก็ไปแล้วแต่รถไถ ripper เสียก็ต้องกลับบ้านหมดค่าใช้จ่าย ตามมาเป็นหางว่าวเลย นี่แหละคือความไม่พอ ดังนั้นทุกอย่าง นะผู้รับเหมาต้องคำนึงทุกอย่าง ไม่งั้นเราจะอยู่ยากในราคาที่ก็ค่อนข้างมีการแข่งขันสูงด้วยคุณภาพ ก็จะต้องแข่งขันกันด้วย นะครับดังนั้นเราจะเป็นผู้รับเหมาหรือนักส่งเสริมที่ดีในการคัดเลือก ชาวไร่จุดนี้เป็นจุดที่คุณควรจะพิจารณาด้วยว่าเข้าไปดูบ้านชาวไร่เขาเป็นยังไงมีความเป็นระเบียบไหมอะไรไหม ถ้าได้ตัวปุ๊บก็น่าจะจับพวกนี้มาเป็นแนวร่วมก่อน ผ่านสเปค เป็นจุดที่ถูกต้องนะคุณควรจะต้องพิจารณาเรื่องพวกนี้ก่อนชาวไร่เราเข้าไปดูโอเค ระเบียบเรียบร้อยดีแสดงว่ามีมาตรฐานในเรื่องของระบบระเบียบดีนะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากให้พวกเราได้พิจารณาคราวนี้เมื่อก่อนที่เรามาเลือกอาจารย์แขก เพราะเมื่อก่อนเขตเนี้ยอ้อยมันไม่ค่อยเยอะ คุณอยากจะเป็นข้าวโพดกัน นะครับแล้วโรงงานน้ำตาลเนี่ยเกษตรไทยเขาอยากจะขยายพื้นที่มาเขตนอกเพราะว่าเนื่องจากอ้อยเขตนอกเนี่ย อันนี้ก็จะเรียกว่าอ้อยเขตนอกของเกษตรไทย ซึ่งเกษตรไทยตรงนี้ก็ถือว่าไกลอยู่นะ100 กิโลได้ก็ถือว่าไกลก็เรียกว่าเขตนอกดังนั้นเราก็มาทำกลุ่มเซลล์ก็เรียกว่าสร้างกลุ่มเซลล์ กลุ่มเซลล์คืออะไรไม่ใช่เซลแมนขายของไม่ใช่กลุ่มเซลล์คือกลุ่มที่ตอนนี้เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาเป็นผู้นำแล้วก็ สร้างความรู้รอบๆกระจายความรู้รอบๆเป็นโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนหนึ่งก็คืออย่างน้อยๆก็ญาติๆพี่น้องเขาก็เห็นปุ๊บแล้วก็เข้ามาทำอ้อยแล้วก็เอาอ้อยเข้าโรงงาน ดังนั้นพวกเราก็ถือว่าเราได้เห็นวิธีการแล้วอย่างนี้เราก็ไปตั้งกลุ่มเซลล์บ้าง หัวไวใจกล้า มีระเบียบวินัย นะ อย่างน้อยๆก็มีสิทธิ์ข้อ4ใช่ไหมอาจารย์แขกของเราสิทธิ์ข้อ4ต้องไม่มุสา จับอย่างเงี้ยมาเป็นกลุ่มเซลล์ นะครับพอมาเป็นกลุ่มเซลล์ปุ๊บแล้วก็ผลักดันเต็มที่ จะเห็นว่าผมมาทุกปีกับอาจารย์จูโดมาตลอดเพื่ออะไรครับเพื่อให้ไอ้ระบบระเบียบตรงนี้มันไม่หายไปมันไม่จืดจางเพราะเรารู้อยู่แล้วชาวไร่เนี่ยมีทั้งเดินหน้าแล้วก็ ถอยหลัง มีทั้งสองอย่างคนไทยจะเป็นอย่างนี้ คือเดินหน้าไปก็ไงเวลาเราเข้าไปส่งเสริมเอาไหม เอาทำไหมทำแต่พอไม่ได้เข้าไปปุ๊บถอยหลัง นี่ครับดังนั้นเรารู้อยู่แล้ววิถีของคนไทยเราก็จะต้อง เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีเกียร์ถอยหลัง นะครับดังนั้นเราการส่งเสริมจะต้องเกาะติดจะเห็นบอกว่าผมจะส่งเสริมพี่เนี่ยพี่ต้องตกลงกับผมก่อน นะก็ผมชกไม่ปล่อยนะผมพี่ต้องจริงจังนะไม่ใช่ผมมาเสียเวลากับพี่แล้วผมก็ไม่ได้อะไรกับพี่หรอกแต่ว่าพี่ก็จะเสียเวลากับผมด้วย ดังนั้นเราต้องตกลงกันก่อน ถ้าได้ตูปุ๊บเรามาส่งเสริม แล้วก็พยายามผลักให้เขาเป็นผู้นำก็คือตัวอย่าง เพื่อให้ชาวไร่เขตนั้นเขามาดูเป็นโรงเรียน นะครับอันนี้ก็เป็นแนว ฝากน้องๆพวกส่งเสริมไว้อันนี้ใช้ได้ผล เพราะทุกที่ผมใช้แบบนี้หมดตอนนี้ ไม่มีประโยชน์ครับที่เราจะเอา ปลาทั้งหมด100 ตัวมาแล้วก็จะให้ได้เป็นปลาที่ดีทั้งหมด100 ตัวทำยากครับ อันนี้ผมบอกเลยว่างานส่งเสริมแบบนี้ยากเกิดยากเพราะผมทำอย่างนั้นมาก่อนแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย3 ปี 5 ปีไม่ได้อะไรเลย ดังนั้นอย่างนี้ได้ประโยชน์กว่าทำกลุ่มเซลล์เรียกกลุ่มเซลล์ นะครับมีกลุ่มเซลล์กลุ่มใหม่กลุ่มเซลล์กลุ่มเก่าเซลล์กลุ่ม new กลุ่ม generation new generation อะไรพวกนี้นะ นะ ดังนั้นอันนี้ฝากน้องๆไว้ถ้าจะไปทำส่งเสริมนะครับคราวนี้เครื่องมือที่นี่รู้สึกจะมีทั้งหมดกี่ตัว ตอนนี้นับหรือเปล่า
น่าจะ50-60 ตัวนะครับ
ก็ของ NKS ประมาณ 50-60 ตัวดังนั้น
อย่างอื่นไม่นับนะ นับสีจิงโจ้อย่างเดียวสีแดง
ครับถามว่าซื้อมาคืนทุนยัง
คือ
คืนทุนแล้ว
ตัวนึงประมาณ200-300แล้วก็ขึ้นเลย
200-300 ไร่คืนทุนแล้วอันนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องมาเพื่อจะมาขายของไม่ใช่แต่อยากให้เรารู้ว่าการที่เราซื้อเครื่องมือดีของดีไปทำด้วยความตั้งใจแล้วนะ เราไม่ต้องกลัวขาดทุนหรอกเราได้กำไรแน่นอนนะครับขอให้เรามั่นใจแล้วเราก็ได้อ้อยด้วย อย่างที่เมื่อวานนี้อาจารย์แขกบอกว่าเขาไม่เคยทำรับจ้างแล้วก็ต้องไปหางาน หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะไม่ต้องไปหางานหมายความว่ายังไงผมขยายให้นิดนึง คือถ้าทำเก่ง ทำดี ทำแล้วชาวไร่รวยลูกไร่รวยไม่ต้องไปหางานลูกไร่วิ่งอาจารย์แขกไปทำให้ผมหน่อย40 ไร่100 ไร่ตรงนู้น70 ไร่ไม่ต้องหางานแล้วไม่ต้องไปวิ่งไปไกลเพราะงานอยู่รอบบ้านนี่แหละ นะครับดังนั้นมันจะคนละความคิดกันดังนั้นขอให้เราเป็นผู้รับเหมาเนี่ย
ไม่จะให้เขาเขียนว่าหมดเวลา เขียนเลย
สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญบางคนทำไมโอ้โหต้องไป
ยัง
หากินสัก200-300 โลอะไรไกลเลย ถูกไหมครับอันนี้แหละฝากไว้ถ้าของดีเราทำได้ดีจริงเก่งจริงไม่ต้องไปหางานครับเดี๋ยวงานวิ่งมาหาเราเอง นะครับโอเคเขาแอ๊กแอ๊กอย่างนี้แล้ว